าก วาย แอล จี บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ พร้อมอยู่แล้ว คุณฐิภาสวัสดีครับ
ค่ะ คุณพัฒน์สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับราคาทองในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ค่อนข้างแกว่งตัวทีเดียวนะคะสำหรับเช้าวันจันทร์วันนี้ที่ตลาดเปิดตัวขึ้นมานะคะ ก็เช้าวันนี้ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงมาถึง ยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ตลาดเอเชียเปิดขึ้นมาเนื่องจาก ดูแล้วสถานการณ์ในของสหรัฐอเมริกาเองก็น่าจะทาง นักลงทุนเองก็เชื่อว่าน่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็ต้องรอดูสถานการณ์ของทางสหรัฐอเมริกาเองว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถจบสิ้นในลักษณะของการปรับขึ้นเพดานหนี้สาธารณะได้หรือเปล่าทำให้
ครับ
กรอบของราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะ จะอยู่ที่ราคาที่ สองหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำจนถึง สองหมื่นสามพัน ต่อบาททองคำได้นะคะ
ครับ
หรือว่าถ้าเป็นกรอบต่างประเทศก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จนถึง หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เชื่อว่าถ้ามีการปรับเพิ่มเพดานหนี้สาธารณะได้แล้วก็น่าจะได้เห็นการย่อตัวของราคาทองคำในช่วงสั้นๆได้นะคะ
ครับ
ก็น่าจะได้เห็นการคลี่คลายลงมาได้ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็เก็งกันว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นคือยังไงอเมริกาไม่น่าจะผิดนัดชำระหนี้เจ้าหนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าถึงแม้ว่ายังไงก็ตาม
นะครับ
ถ้าเราได้เห็นการย่อตัวของราคาทองคำก็ตาม อันนี้เราเชื่อว่าน่าจะเป็นในภาพสั้นๆนะคะ แต่ว่าในสำหรับตัวราคาทองคำเองระยะกลางกับระยะยาว ยังไงก็ตามเราก็ยังเชื่อในภาพของขาขึ้นของราคาทองคำ เพราะว่าในภาพใหญ่เองปัญหาหนี้ภาพใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเองก็ยังไม่จบนะคะ แล้วก็ปัญหาหนี้ภาพใหญ่ของทางตะวันออกกลาง
ครับ
แล้วก็ในภาพของทางยุโรปเองก็ยังดูไม่ดีนะยังไงก็เชื่อว่าตัวทองคำเองก็ยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อ
ยุโรปด้วย ครับ
ก็คือถึงแม้จะเห็นการย่อตัวลงมาเองก็ยังถือว่าเป็นโอกาสดีของการเข้าช้อนซื้อของนักลงทุนได้ค่ะ
ครับครับเอาละครับขอบคุณคุณฐิภานะครับนั่นเป็นมุมมองเรื่องของราคาทองคำจากทาง วาย แอล จี ที่ในระยะยาวยังไงทองยังเป็นโภคภัณฑ์ที่น่าเก็บสะสมไว้แต่ว่าระยะสั้นอาจจะมีการย่อตัวลงมาหลังจากที่ข่าวที่อเมริกาออกมาว่าคงจะไม่ผิดนัดชำระหนี้ต้องมีการขยายเพดานหนี้